ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดพื้นที่ลับเขมรช่องอานม้าค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่อกำบังอาวุธระยะไกล กองทัพรู้ทันเปลี่ยนล็อกเป้าวิถีโค้งยิงดับยกฐาน เปิดพิกัดพื้นที่ลับที่กองทัพเขมรไว้ใช้กำบังอาวุธระยะไกลของไทยค่ะ แต่ว่าก็ไม่รอดนะคะ กองทัพรู้ทันล็อกเป้าใช้อาวุธวิถีโค้งจ่อบึ้มยกฐาน เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับไทยกัมพูชามาโดยตลอดจะเห็นได้ว่าพื้นที่หนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชาต่างแย่งชิงกันอย่างสุดกำลังค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวปราสาทต่าง ๆ นะคะ แต่ว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเช่น ช่องบก ช่องอานม้า ก็ถือว่าใครที่ได้ครอบครอง จะมีวิสัยทัศน์ทางการทหารช่วยในเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ได้เป็นอย่างดี อย่างที่เห็นนะคะแม้ว่าไทยเราจะกั้นอาณาเขตยึดช่องอานม้ายาวไปจนถึงเสาวรีตาอมนะคะที่ทางรัฐบาลกัมพูชาสร้างเอาไว้ข่มประเทศไทย ยาวไปจนถึงตลาดร้านค้าแล้วก็หมู่บ้านที่ตั้งล้ำเข้ามา แต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาก็ยังพยายามจะพาทูตเข้ามาในอนุสาวรีย์ตาอมอยู่ตลอดทุกครั้งนะคะ โดยที่ไม่แจ้งทางการไทย เพราะว่ากองทัพกัมพูชาก็รู้ค่ะว่า นี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะไม่ยอมเสียให้ไทย เลยใช้ทุกวิธีการที่สกปรกในการได้มาเพื่อที่จะครอบครองค่ะ โดยล่าสุดทางด้านของเพจไทยบูมาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะก็ได้เปิดเผยถึงเส้นทางลับที่หลาย ๆ คนไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ ว่าถนนสายนี้เนี่ยช่วยทหารกัมพูชาให้พ้นจากวิถีกระสุนปืนระยะไกลของไทย และปัจจุบันทหารกัมพูชาก็ยังคงยึดเป็นถนนเส้นยุทธศาสตร์สำคัญค่ะ โดยมีรายละเอียดบอกว่าทหารกัมพูชาถ่ายภาพซากอนุสาวรีย์คนป่าตาอม จากถนนที่จะขึ้นมาสู่ช่องอานม้าถนนเส้นนี้ทางกัมพูชาสร้างขึ้นมา จะเป็นการตัดถนนล้อความชันของเนินเขาขึ้นมาทำให้ฝั่งถนนข้างหนึ่งไปติดกับหน้าผา มีลักษณะเป็นกึ่งที่กำบังจากอาวุธระยะไกลของไทยได้ระดับหนึ่ง ภาพนี้แสดงให้เห็นว่าทหารกัมพูชาเนี่ยสามารถใช้พื้นที่นี้นะคะหลบอาวุธระยะไกลที่ยิงมาจากทางเหนือของช่องอานม้าได้ แต่ว่าถ้าหากยึดตามที่กองทัพไทยได้ชี้แจงนะคะว่าเนิน 500 นะคะหรือเนิน 500 ทหารไทยเนี่ยสามารถยึดเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้ว ทหารไทยที่ยึดเนิน 500 ก็สามารถใช้อาวุธวิถีโค้งโจมตีบริเวณเส้นทางนี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าจุดที่ทหารกัมพูชานั่งถ่ายภาพอยู่นี้อยู่ตรงไหนผมแปะ location เอาไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นแล้วครับ
ตะอมตะอมหมดแล้วเอ้ย ដាក់លម៉ក
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493